สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับพระปกเกล้ารุ่นที่แปดประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาสังคมองค์การภาคประชาชน เอ็น จี โอ Thailand ครับมือถือดีไลน์ศูนย์ หก สี่ ห้า หนึ่ง หก หก เจ็ด เก้า สี่ วันนี้ตรงกับวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมเองนั้นได้ทำข่าวการประชุมสภาผู้แทนราษฎรการประชุมรัฐสภามาอย่างต่อเนื่องครับ วันนี้ถือว่าเป็น วันที่วุ่นวายที่สุด ในการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล เถียงกันในเรื่องที่ไร้สาระที่สุด ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับพี่น้องประชาชนเลย ไร้ซึ่งเกียรติไร้ซึ่งศักดิ์ศรีของการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่เกรงใจประธานในที่ประชุม ยังไม่พอครับ ยังไม่เกรงใจประชาชนผู้เสียภาษีเพื่อนำเงินเดือนไปจ่ายให้แก่สสในสภา เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ผมหนึ่งในฐานะที่เป็นประชาชนและเป็นผู้สื่อข่าวได้ทำข่าวสภามาอย่างต่อเนื่อง เรารู้สึกหดหู่เรารู้สึกไม่สบายใจ และเรารู้สึกว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้ท่านหมดแล้วซึ่งเกียรติศักดิ์ศรีการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับ
ผมบอกแล้วผมดำเนินการตามข้อบังคับ คุณรังสิมันต์ครับขอร้องเลยนะครับ คุณผมจะซ้ำประเด็น ผมไม่อนุญาต ผมไม่อนุญาตครับ
ข้อบังคับครับเป็นไปตามข้อบังคับ
ผมจะไป เจ้าหน้าที่เข้ามา เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ผมรู้ความประสงค์ของคุณเป็นยังไง บ้านเมืองเราอยู่โดยไม่มีข้อกฎเกณฑ์อะไรต้องการจะเอาได้ดังใจมันไม่ได้ดังใจนะครับต้องถอยคนละก้าว เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ อะไรกันเจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ขอความกรุณานั่งลง ลงมติ ก็ได้ทั้งคู่นั่นแหละครับ
ท่านประธานครับ
คุณคุณจะเอายังไงล่ะอ่ะผมให้คุณรังสิมัน เอ่อ
พูดเต็มที่เลย
พูดเต็มที่คนเดียวก็พอนะ รับปากได้ไหม
พูดเลย
ท่านประธานครับสั้นๆครับท่านประธานผมแค่จะใช้สิทธิพาดพิงแต่
พูดซ้ำทำไมล่ะครับ เออ ผมนั่งฟังอยู่ คุณพูดซ้ำทำไมอ่ะเพราะว่าห้ามแล้ว
ประท้วงค่ะ
เอาเอาประท้วงเชิญครับ
ดิฉันขอประท้วงท่านประธานข้อเก้านะคะ ควบคุมการประชุมในเมื่อเราลงมติแล้ว มันก็ควรจะเป็นไปตามนั้น ถ้าคุณอยากพูดคุณก็ต้องดำเนินการต่อ
ครับครับขอขออนุญาตตกลงว่า ก็ไม่ได้ ไม่ได้ผิดยังไม่ได้ผิดข้อบังคับนะครับก็เนื่องจากว่ามีผู้ไม่เห็นด้วย กับญัตติที่ขอเลื่อนไปนะขอเลื่อนไปนะครับไม่ใช่ขอเลื่อนไม่เห็นด้วยกับคุณอนุสรณ์ไปก็จะขอ อภิปรายผมก็ให้อภิปรายได้ตามสมควร ผมไม่อนุญาตครับ
ข้อบังคับครับเป็นไปตามข้อบังคับ
เจ้าหน้าที่เข้ามา เจ้าหน้าที่เข้ามาครับ ผมรู้ความประสงค์ของคุณเป็นยังไง